สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูดีมอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป ห้า นะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมาเรียนเรื่องการบวกนะคะ การบวก การลบของเศษส่วนกันค่ะนักเรียน การบวกการลบของเศษส่วน ทีนี้วิธีการบวกการลบของเศษส่วนเนี่ยจะแตกต่างกับวิธีการบวกการลบของจำนวนนับปกตินะคะ โดยวิธีการบวกกับการลบของเศษส่วนเนี่ยเริ่มแรกเลย เราต้องดูก่อนค่ะว่าตัวตั้งและตัวบวกหรือตัวลบเนี่ยมีส่วนเท่ากันหรือยัง ขั้นตอนแรกเลยก็คือถ้าเขายังไม่เท่ากันทำส่วนนะคะทำส่วนให้เท่ากันก่อน ทำส่วนให้เท่ากัน เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษนะคะ มาบวก หรือมาลบกันได้เลย แค่นี้นะคะ ไม่ยากนะคะสำหรับวิธีการบวกการลบเศษส่วนนะคะ เราจะใช้แบบฝึกหัดนะคะ เล่มแบบฝึกหัดนะคะ เปิดหน้า สิบห้า ค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะทำข้อที่หนึ่งและข้อที่สองให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเศษสาม เศษสามส่วนสี่นะคะ เศษสามส่วนสี่ลบเศษสองส่วนห้านะคะ ข้างบนคือตัวเศษ ข้างล่างคือตัวส่วน ก่อนอื่นเลย เมื่อกี้ครูบอกว่าทำส่วนให้เท่ากัน อ่ะ ทำส่วนให้เท่ากัน นักเรียนก็ดู อันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นห้า เห็นไหมคะ ยังไม่เท่ากัน ทำส่วนให้เท่ากันก่อน ทีนี้ สี่กับห้า เราจะทำให้เท่ากับเท่าไหร่ สี่กับห้า ก็เอาสี่คูณห้าเลยค่ะ สี่คูณห้าเนี่ยได้ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เท่ากับยี่สิบ วิธีทำ อ่ะ สามส่วนสี่ จะเท่ากับ อ่า ไม่ใช่นะคะ สามส่วนสี่ ลบก่อน ฟึบ ฟึบ สามส่วนสี่ ลบ สองส่วนห้า นะคะ เอาใหม่ไม่สวยเลย ลบ สองส่วนห้า นะคะ สามส่วนสี่ ลบสองส่วนห้า ก็จะเท่ากับ ทีนี้เราจะทำ เราจะทำสี่ ใหญ่ไป ทำสี่กับทำห้า ให้เท่ากับยี่สิบ ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ก็ทำให้เท่ากับยี่สิบเลย สามส่วนสี่ ก็ต้องคูณ ห้า ทั้งเศษและส่วน ลบกับ สองส่วนห้า ก็ต้องคูณสี่ ทั้งเศษและส่วนนะคะ ห้าคูณสี่ สองข้างบนก็ต้องคูณสี่ด้วย สามคูณห้าได้สิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ ลบก็เครื่องหมายลบเหมือนเดิม สองคูณสี่ได้แปด ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ อ่ะ เศษส่วนข้างล่างเนี่ย เห็นไหม เท่ากันแล้ว เราก็จะนำตัวเศษข้างบนมาลบกันได้เลย ตัวเศษข้างบน ก็คือ สิบห้า ลบแปด ส่วนด้วยตัวส่วนก็จะเป็น ยี่สิบ ข้างล่างเราจะไม่เอามาลบกันนะคะ เอาไว้เหมือนเดิม มันเท่ากันแล้ว สิบห้าลบแปด ก็จะได้ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน รู้ไหมคะ การลบอย่าลืมนะคะ สิบห้าลบแปด ก็จะได้เจ็ดค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นส่วน ยี่สิบ เหมือนเดิมนะคะ นี่คือคำตอบนะจ๊ะ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบ เศษเจ็ดส่วนยี่สิบนั่นเองนะคะ นี่คือการลบขั้นตอนแรก ทำส่วนให้เท่ากัน ทำ ทำให้เข้า ทำให้เท่ากับเท่าไหร่ก็ไปหามา ถ้าหาไม่ได้ก็เอาสี่คูณห้าเลยได้ยี่สิบ ก็ทำส่วนให้เท่ากับยี่สิบ สี่ก็ต้องคูณห้า เมื่อสี่ข้างล่างคูณห้าแล้ว ข้างบนก็ต้องคูณห้าด้วย ต่อไปเศษสองส่วนห้า เศษสองส่วนห้า ห้าก็ต้องคูณสี่ได้ยี่สิบ ข้างบนเศษสองก็ต้องคูณสี่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ทำลงมา สามคูณห้าได้สิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบ สองคูณสี่ได้แปด ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ เครื่องหมายลบเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เอาสิบห้ามาลบกับแปด ส่วนข้างล่างเนี่ยเหมือนเดิมเป็นยี่สิบนะคะ ไม่ต้องเอามาลบกัน สิบห้าลบแปดก็จะได้เจ็ด ส่วนข้างล่างเหมือนเดิมคือยี่สิบ เจ็ดส่วนยี่สิบก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการลบ ต่อไปข้อที่สอง จะเป็นวิธีการบวกนะคะ วิธีการบวกก็ทำเหมือนกับการลบเลยค่ะนักเรียน แค่เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ วิธีทำนะคะ แล้วก็ทวนโจทย์ เศษห้าส่วนเก้า <coughs> บวกเศษสี่ส่วนหกนะคะ เราก็ทำส่วนให้เท่ากันค่ะนักเรียน เศษห้าส่วนเก้ากับเศษสี่ส่วนหกจะทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ดีนะคะ เราก็มาดูค่ะ อันนี้เป็นเก้า อันนี้เป็นหก ส่วนเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน ทีนี้เราจะทำให้เท่ากับเท่าไหร่ดีล่ะ เราก็ตีตารางโดยการหาการ โดยการใช้การคูณนะคะนักเรียน แล้วก็ดูว่าตัวไหนที่คูณกัน แล้วมีคำตอบเท่ากันนะคะ เหมือนกับวิธีการเปรียบเทียบครั้งก่อนๆเลยนะคะ ทีนี้ เก้า กับ หก เมื่อเราหามาได้แล้ว มันก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องทำส่วนให้เท่ากับ สิบแปด ได้ไหม อ่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด ก็แสดงว่าใช้ สิบแปด ก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดู เก้า เนี่ย ก็ต้องคูณด้วย สอง เก้า คูณ สอง ห้า ก็ต้องคูณ สอง ด้วยนะคะ เสร็จแล้วใส่นิดนึงจะได้ไม่มึน บวกกับ สี่ ส่วน หก หก คูณ สาม ได้ สิบแปด สี่ คูณ สาม ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาข้างบนมาคูณกัน ห้า คูณ สอง ได้ สิบ ส่วน สิบแปด บวกกับ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง ส่วน สิบแปด นะคะ แล้วก็เอาข้างบนมาบวกกัน สิบ บวก สิบสอง ส่วนด้วย สิบแปด นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสอง ส่วน สิบแปด ทีนี้เราจะตอบ ยี่สิบสอง ส่วน สิบแปด เลยไม่ได้นะคะ เราก็ต้องทำเนี่ยให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน ยี่สิบสอง ส่วน สิบแปด เราใช้แม่สองตัดได้นะคะ ก็จะเป็น สอง เก้า สิบแปด สอง สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสอง นะคะ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ด ส่วน เก้า ทีนี้ สิบเอ็ด ส่วน เก้า เนี่ยเขาเป็นเศษเกิน เราก็ต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ เปลี่ยน สิบเอ็ด ส่วน เก้า เป็นจำนวนคละ อ่ะ ก็ทำ ตั้งหาร สิบเอ็ด หารด้วย เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด ก็จะใช้แม่หนึ่ง ลบกันเหลือ สอง นะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่ง เศษสอง ส่วน เก้า นั่นเอง เราก็จะมาเขียนคำตอบกัน จะเท่ากับ หนึ่ง เศษสอง ส่วน เก้า นะคะ ไม่สวย เดี๋ยว เดี๋ยวนักเรียนมึน ขอลงมานิดนึง เท่ากับ หนึ่ง เศษสอง ส่วน เก้า นั่นเองนะคะ ก็ตอบ หนึ่ง เศษสอง ส่วน เก้า นะคะ นี่คือคำตอบสุดท้าย นักเรียนอาจจะงงว่า แล้วถ้าตอบตรงเนี้ยเลยได้ไหม ก็ได้ค่ะ ก็ถูก ตรงนี้ได้ไหม ก็ถูก แต่ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนคละแบบนี้ได้เนี่ย มันจะถูกที่สุดเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนพยายามดู แล้วก็พยายามเปลี่ยนนิดนึงนะคะ นักเรียน ทีนี้คุณครูเนี่ยจะมีงานนะคะ ให้นักเรียนทำ ก็คือให้นักเรียนทำต่อจากที่คุณครูทำไว้ อันที่คุณครูทำเนี่ย เนี่ยข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย ให้นักเรียนลอกลงไปใน ในเล่มแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำข้อสาม ข้อสี่ ไปจนถึงข้อสิบสองนะคะ นักเรียน ก็คือหน้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะคะ สำหรับงานของเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้า สิบห้า ถึง สิบเจ็ด นะคะ วันที่ พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ทับหกทับหกสี่นะคะ สำหรับข้อไหนที่เป็น เอ่อ เป็นจำนวนคละก็ให้เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อน สำหรับข้อไหนที่เป็นจำนวนนับเป็นสี่เฉยๆ มันคือสี่ส่วนหนึ่งนะคะ เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียน ขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่คอยกดขันนักเรียนนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย